คุณผู้ชมครับเมื่อเวลา 23 นาฬิกาที่ผ่านมานะครับผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้าโตโต้ปิยรัฐจงเทพพร้อมกาดอาสากลุ่ม Wevo นะครับที่เข้ามาเก็บลวดหนามหีบเพลงที่วางอยู่บริเวณแยกอุรุพงศ์นะครับแต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดควบคุมฝูงชนเข้ายึดคืนพื้นที่จนเกิดเหตุชุลมุนกันขึ้นก่อนจะมีมวลชนทยอยเดินทางมาร่วมมากขึ้นครับ จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวโตโต้พร้อมกลุ่มกาดอาสา Wevo ทั้งหมดขึ้นรถควบคุมผู้ต้องหาเดินทางไปที่สน.พญาไทส่วนลวดหนามหีบเพลงนะครับที่ถูกทิ้งไว้ตำรวจยกขึ้นรถกระบะนำกลับไปด้วยครับ ขณะที่โตโต้ระบุว่าได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีลวดหนามหีบเพลงวางทิ้งไว้ทำให้ประชาชนเดือดร้อนเรื่องการสัญจรตนพร้อมกาดอาสาจึงมาช่วยยกออกพร้อมประสานเจ้าหน้าที่แต่ปรากฏว่าเมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงก็เข้าจับกุมโดยไม่แจ้งข้อหาครับต่อมาเมื่อเวลา 23 นาฬิกานะครับภายหลังเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวการ์ดWevoมายังสน.พญาไทก็ได้มีกลุ่มการ์ดที่เหลือและประชาชนนะครับเดินทางมายังสน.พญาไทเพื่อกดดันให้เจ้าหน้าที่ปล่อยตัวกลุ่มการ์ดที่ถูกจับกุมครับจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำแผงเหล็กมากั้นบริเวณทางเข้าสน.พญาไทเพื่อไม่ให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับเข้าไปในพื้นที่ของโรงพักทำให้กลุ่มมวลชนไม่พอใจเป็นอย่างมากพร้อมตะโกนบอกให้เจ้าหน้าที่ตำรวจปล่อยตัวผู้ที่ถูกจับกุมครับ และเมื่อเวลา 23:19 น.ที่ผ่านมานะครับมีการโพสต์จากโตโต้ปิยรัฐผ่านทาง Facebook ด้วยนะครับว่าถึงห้องรับรองสน.พญาไทเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาหรือแจ้งว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปขณะนี้มีสมาชิก Wevo ที่ถูกจับกุมจำนวน 18 คนผู้หญิง 1 คนผู้ชาย 16 และ LGBTQ 1 คนครับ 2 ใน 18 คนถูกตำรวจทำร้ายร่างกายและใช้เท้ากระทืบได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยครับ